ใช่หาสามลำนะจอนแต่ว่ารอบนี้แม่งมามันไม่อยู่ในตู้แยกอ่ะมันมาแล้วอยู่ในตู้ light เนี่ยซึ่งนายก็รู้เว้ยว่าตู้ light มันรวมทุกอย่างไว้อะ rate up สองสองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้า นายก็รู้ว่าตู้ light เนี่ยแบบ มันน่ากลัวนะ เราเชื่อมั่นเวลาในตู้ light อะไรไม่ได้เลยเพราะว่าแบบ มันรวม มันรวมทุกอย่างอยู่ในนี้สิงสาราสัตว์ หลายเหล่ ความน่ากลัว ที่แท้ทรูของการ แม่งมาดูดคิ้วอ่ะ
えっ
จริง
と。はじめまして。
คิดเลยดีกว่า
ここが僕。ご機嫌麗し。あ。
เนี่ย คือ อย่างเงี้ยแหละตู้ไลท์ตู้ไลท์มันน่ากลัวเราสูตรสูตรอะไรไม่ได้เลยจอนสูตร จะแบบดูเวลาจะ เดาอะไรมันเดาไม่ได้เวลาแปลกๆอะไรมันอยู่ในตู้ไลท์หมดอะ เรา ใช้แบบ มนต์คาถาอะไรไม่ได้เลย เดายักษ์
こんにちは。最上。ここは？
โอ้โหมัน rate up จริงปะเนี่ย rate มันน่ากลัวจังวะ บอกเลยตู้ไลท์นี่ดูดคิ้วอย่างไวอ่ะ
シー クラス。
เอ้ยมา
ライドウ級軽巡洋艦カリブディスです。会えて光栄です、ご主人様。あなたとの毎日が暖かい日差しに包まれる穏やかな日でありますように。
เรือเรืออังกฤษนี่มันแบบเบิ่มเบิ่มคือเรือจริงๆเรือหนักนม เอาเอามาสอง ตอนนี้ไม่มีเสียงภาคเรือจีนอ่านว่าไงเนี่ย เฉินไห่ ประมาณนั้นแหละ เรือจีนไม่มีเสียงภาค เป็นเกมจีนที่แบบทำไมเรือจีนมันดูลูกเมียน้อยอย่างวะ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็อย่าง
เออเรือจีนก็แบบนั้นแหละ
อืม มีน้อยแล้วยังแบบ
ไม่ ก็เรือเขา
ใช่มีน้อยแล้วยังแบบไม่มีเสียงภาคอีก ใช่เหลือลำเดียวแล้วเหลือบริสตอล คือเราจะดูอะไรดูเวลาจากตู้ไลท์มันดูยากอะแล้วส่วนใหญ่ไอ้พวกเรือที่มันเพิ่มเข้ามาทีหลังเนี่ยเวลาแปลกๆก็เต็มไปหมด คือเดาไม่ได้อะ แต่ทองลำเดียวโอ้แล้วคิ้วเนี่ยไปอย่างไวอ่ะ ถึงตู้ไลท์มันจะใช้แค่หนึ่งอ่ะเป็นเลทแม่งแบบระยำ แม่งคิ้วคิ้วกับเงินนี่คือไปอย่างไวอ่ะเปิดตู้ไลท์เนี่ย
追いついた。私を呼ぶの。
โอ้โห
えっと、ベンソン教駆逐。
อืมไม่เจอตั้งนานลัฟฟี่
オマハ休憩。
อือหือเงียบกริบ เฮ้ยแพท กูอัปเดตแพทจริงไหมเนี่ย
指揮官。
โอ้ยโอ้โหมาว่าเอาว่าปิดงาน
ユニオン所属駆逐艦のブリストルだ。よろしくね、指揮官。
โอเคไม่ยากอย่างที่คิด
母港にはたくさんの秘密があるよね。
เกือบร้อยคิวเหมือนกัน
<laughs> 頑張って全部解き明かしてみせるよ。
โอเค นี่เรือนี่เรืออเมริกาเนี่ย ปิดงานไป เอ่อจากสองสี่สอง เหลือสองสามห้า เจ็ดสิบคิวอ่ะอันนั้น อืม ถือว่า ถือว่าไม่ค่อยเจ็บนะ สามลำถือว่าไม่แย่ไม่แย่ตกตีแล้วประมาณลำละยี่สิบโลอ่ะ ไม่ไม่เกลือเท่าไหร่ นานๆจะมีดวงกับตู้ไลฟ์บ้าง